ฝึกเต็มที่ นะเราก็ยังคงต้องดำรงความฝึกเอาไว้ทั้งองค์บุคคลองค์ยุทธวิธี
ทหารกับการฝึกเป็นของคู่กันเพื่อเตรียมความพร้อมรบและขีดความสามารถขององค์บุคคล องค์ยุทธวิธีและองค์วัตถุ หรือยุทโธปกรณ์ให้พร้อมตลอดเวลา และเพิ่มความชำนาญให้กับกำลังพลในการใช้อาวุธและแก้ปัญหาต่างๆระหว่างปฏิบัติภารกิจ การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามฝึกบ้านจันเคลม จังหวัดจันทบุรี รอบนี้บูรณาการกำลังรบทางบก จากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ที่ปฏิบัติการร่วมกับอากาศนาวี พร้อมจัดเต็มอาวุธยุทโธปกรณ์ตามแบบฉบับ รบอย่างไรฝึกอย่างนั้น โดยอาวุธประกอบด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน ปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้ง เครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ และปืนกล นอกจากนี้ยังมียานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ ยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น สิบหก จรวดต่อสู้รถถังแบบโชว์ เฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานไร้คนขับ การฝึกแบ่งเป็นสองชุด ชุดแรกเป็นการตีตอบโต้ของกองพันทหารราบหนุน กองกำลังจันทบุรีและตราด แบ่งกำลังทั้งปีกซ้ายและขวา เข้าตีเพื่อยึดที่หมาย โดยเปิดฉากยิงด้วยยานเกราะล้อยาง ยิงจรวดต่อสู้รถถัง ยิงปืนใหญ่ เน้นทำลายระบบอาวุธสนับสนุนที่บังคับการสื่อสาร ฐานที่มั่นและข้าศึกที่วางกำลังอยู่แนวหน้า เพื่อสนับสนุนการเข้าตีของกำลังทหารราบ และปิดท้ายด้วยการส่งกลับผู้บาดเจ็บทางอากาศยาน สำหรับชุดที่สองจะฝึกในช่วงกลางคืน ซึ่งเกิดขึ้นในรอบ หก ปี หลังจากที่ฝึกครั้งสุดท้ายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
การฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงไฮไลท์สำคัญคือการฝึกในช่วงกลางคืนนี้นะคะ กับการฝึกยิงฉากป้องกันที่มั่นขั้นสุดท้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นการยิงระดมกำลังทั้งหมดที่มีใส่ข้าศึกเพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามาถึงตัวเราได้ค่ะ
เมื่อกำลังฝ่ายเราต้านทานการรุกของข้าศึกอย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่เป็นผล จนถูกรุกคืบและอาจถูกตะลุมบอน ผู้บังคับหน่วยหน้าพื้นที่การรบจึงขออนุมัติยิงป้องกันที่มั่นขั้นสุดท้าย ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการยิงตั้งรับ เพื่อหยุดยั้งข้าศึกแบบเร่งด่วน โดยใช้อาวุธทุกชนิดที่มียิงตามสัญญาณคำสั่ง ปกติแล้วแนวยิงป้องกันที่มั่นขั้นสุดท้าย จะกำหนดให้ขนานกับขอบหน้าพื้นที่การรบ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อฝ่ายเดียวกัน
ประมาทหรือว่า
จบการฝึกผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวพอใจและขอบคุณกำลังพลที่ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถพร้อมเน้นย้ำความสำคัญที่องค์บุคคลเป็นหลักขอให้มีสติไม่ประมาทและขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพเรือ
การฝึกเนี่ยผมพยายามย้ำว่า คล้ายๆต้องเต็มที่ฝึกเต็มที่ เราก็ยังต้องดำรงความฝึกเอาไว้ทั้งองค์บุคคลองค์ยุทธวิธี นะและองค์วัตถุวัตถุเนี่ย เราก็ต้องถือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยเราก็ต้องรักษาไว้ให้ได้แล้วก็ พยายามที่จะ บำรุงรักษาและซ่อมแซมให้มันใช้ได้ให้นานที่สุด องค์บุคคลเป็นเรื่องสำคัญนะผมเน้นตลอดว่าเรื่ององค์บุคคลโดยเฉพาะความปลอดภัยในการฝึกขององค์บุคคลเนี่ยเรื่องสำคัญ อาวุธจะดีขนาดไหนก็ตามยุทธวิธีจะดีขนาดไหนก็ตามถ้าองค์บุคคลมัน เอ่อไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ผมก็พยายามถามเขาเมื่อกี้เนี่ยพลทหารที่อยู่ตามปืนต่างๆว่า ต้องต้องให้มีความชำนาญอย่าประมาทนะ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าประมาทเพราะว่า ใช่มันใช้กระสุนจริงนั้นถ้าประมาทหรือว่าไม่มีสติเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้การฝึกเนี่ยผมพยายามย้ำว่าเราฝึกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะเหลือสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองเพราะปัจจัยต่างๆมันต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แน่นอนทั้งความกดดันทั้งอะไรหลายๆเรื่องนะครับเพราะนั้นฝึกมากเท่าไหร่ก็ กำลังพลก็จะมีความมั่นใจมากเท่านั้น
แม้ว่างบประมาณการฝึกจะถูกลดทอนลงจากสถานการณ์โควิดแต่การฝึกซ้อมรบของทหารทุกเหล่าทัพยังมีความจำเป็นเสมอดังเช่นคำว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพซึ่งไม่ได้หมายถึงการจัดซื้อจัดหาอาวุธเท่านั้นแต่หมายถึงศักยภาพการรบในสภาวะที่จำกัดเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก ณรงค์กรสุบงกฎถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญรายงาน